สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องจี้กับรายการ LGBTalk วันนี้เราอยู่กันที่สีลมซอย 4 นั่นเองนะทุกคนค่ะ เราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ LGBT นั่นเองนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันวันนี้คือประเด็นการ come out กับครอบครัวนั่นเองนะคะ บางครอบครัวเนี่ยมันแตกต่างกันไป ยอมรับได้ยอมรับไม่ได้ วันนี้เราจะไปสอบถามเพื่อนๆของเรากันนะคะว่าที่บ้านเนี่ยยอมรับได้หรือเปล่า ยอมรับได้ยอมรับได้ยังไง ยอมรับไม่ได้เพราะสาเหตุใดตีหัวพ่อตีหัวแม่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกับน้องจี้เลยสีลมซอย 4 เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะน้องจี้นะคะจากรายการ LGBTalk นั่นเอง
สวัสดีค่ะจี
ค่ะสีมาลาค่ะ
แม่
ซิโมนค่ะ
พี่ซีโมน
สวัสดีค่ะนัทจีน่าดิค่ะ
ว้าวซึ่งวันนี้เราจะมาถามประเด็นเกี่ยวกับการ come out นั่นเองพ่อแม่เรายอมรับได้หรือเปล่าเราอยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากแม่สีมาลาก่อนคนแรก
เนี่ยก็คือเปิดเผยตัวตนแต่ตอนเป็นเด็กถามว่าพ่อแม่รู้ไหมรู้
ค่ะ
เราก็ไม่ได้บอกแต่แล้วเราแบบแสดงให้เห็นว่าเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
มันยากไหมครับกว่าเขาจะยอมรับได้หรือว่าเขายอมรับได้เองเลย
เขายอมรับได้เองตอนช่วงที่เราเริ่มทำงานเริ่มรู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ถูกไหม
เขาแอนตี้เราไหมคะ
ไม่แอนตี้ค่ะ
ไม่แอนตี้เลย
ซิโมนใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติมากๆมาตั้งแต่เด็กก็คือแบบว่าจริงๆแม่ก็ให้เราไว้ผมยาวตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบโตมาเลยประมาณ14-15ก็ถึงแบบอยากใส่ขาสั้นอยากมีหน้าอก
แตกเนื้อสาวตั้งแต่เด็กอย่างนี้
ใช่ก็แบบแม่ก็สอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใช้ชีวิตด้วยการได้รับการเปิดอกจากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถือเป็นความโชคดีมากๆเลยแบบเคยมีเพื่อนที่แบบว่าคุณพ่อเขาเป็นทหารแต่เพื่อนอยู่โรงเรียนคือแบบว่าหอยกาหอยอย่างเงี้ย
มันจะไง
แต่พอคุยกับพ่อปุ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้วก็เครียดไหมคะเพราะบางทีอยู่กับเราเนี่ยเขาแตกสาวเลยโอ้เต็มที่
เพื่อนคนนั้น อ๋อเพื่อนคนนั้นต้องบอกว่าไม่เครียดเพราะว่าพ่อใช้เงินเลี้ยงก็เลยแบบว่าไม่เครียดเลย
<laughs> ใช้เงินแก้ปัญหา
ฉันยอมแมนเพราะว่าฉันได้เงินจากพ่อแม่
แล้วปัจจุบันนี้เขาได้การยอมรับจากครอบครัวหรือยังคะ
เรียบร้อยยุคสมัยนี้ด้วยก็อะไรกันมันเปิดอกเปิดใจกันมากขึ้นด้วยค่ะใช่
คือจำได้ว่าตอนนั้นเรียนอยู่ม.ปลายแล้วมันเขียนคิวไปโรงเรียนเลยปกติ
ตรงนี้หรือเปล่า
อุ้ยตรงนี้เลยตรงนี้ช่วงนั้นเทรนปิงควายกำลังมา
ใหญ่เลย
คิวใหญ่ก็คือซึ่งกับบาบ้าแล้วคือต้องรีบลบเลยแล้วแบบมันยังเป็นรอยอยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อถามว่าน็อตมึงเขียนคิ้วหรอเราเลยตอบว่าเปล่านะแต่อีดอกคือคิ้วคือใหญ่มากโกหกไม่ได้กันไม่เนียน
หลักฐานคาตาคุณพ่อสุดๆ
ได้เปิดใจคุยกันว่าเป็นอย่างงี้งี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าบอกอีกต้องมีคุณแม่แล้วก็มีนานาญาติๆอะค่ะเขา support เราตลอดคือเขารู้ว่าเราเป็นแต่เขาก็ support เราทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็ทำให้เหมือนพ่อยอมรับได้ก็
แต่สุดท้ายวันนี้เขายอมรับได้แล้ว
จนเป็นเราทุกวันเนี้ยค่ะ
มีอะไรฝากบอกน้องๆทางบ้านไหมคะ
อยากให้ทุกคนนะคะเคารพในตัวเองรักในตัวเองรักตัวเองมากๆเป็นอะไรเป็นไปเลยถึงเวลาเราค่อยไปบอกเขา
เป็นใครก็ได้ขอแค่รู้ตัวว่าทำสิ่งที่ดีอยู่
ปังมาก
everything positive ก็คือเป็นเรื่องดีเป็นผลบวกต่อตัวเองและต่อสังคมเป็นคนที่น่ารักให้กับทุกคนก็จะใช้ชีวิตได้สนุก
The show must go on ค่ะ LGBT Talk ขอบคุณค่ะ คนต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราแบบเรียวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อข้าวโอ๊ตค่ะ
เรา come out จากบ้านยังไงคะไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ถ้าหนู come out จริงๆอ่ะก็ช่วงประมาณม.2
ม.2 14 ปีมีความเครียดไหมตอนนั้น
ใช่ มากก็คือแบบทางครอบครัวเนี่ยคือแบบทางอาจารย์อ่ะเวลาแบบว่าจะมีแบบการประชุมผู้ปกครองแล้วอาจารย์ถามว่าแบบเนี่ยลูกคุณน่ะแต่งหน้าในห้องเรียนนะหนูแบบ
ตัวดีเลยหนึ่งตัวดี นางตัวดี
หนูก็แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้
เออ ยังไง
แต่หนูก็แบบปล่อยไปหนูก็แบบยอมรับว่าเออแต่งจริงเพราะว่าเราชอบใช่เราชอบด้วยอะไรด้วย
เรามีความกดดันความเครียดตรงนั้นใช่ไหม
ใช
ตอนนั้น่เราระบายความเครียดออกมายังไงน้องโอ๊ต
หนูปล่อยเรื่อยๆจนครอบครัวยอมรับได้โดยแม่เป็นคนยอมรับได้ก่อนแล้วแม่ไปช่วยพูดกับพ่ออีกทีนึง
อืม อืม แสดงว่าเราใช้เวลาในการพิสูจน์ให้พ่อแม่ยอมรับนะแล้วตอนนั้นพ่อแม่เราก็โอเคกับเราเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องวันนี้น้องเราอยากจะบอกคนทางบ้านไหมลูก
จะบอกน้องว่าไม่ต้องเครียดนะสุดท้ายแล้วว่าครอบครัวคือครอบครัวพ่อแม่คือพ่อแม่ยังไงเขาก็ต้องยอมรับเราได้เราคือลูกของเขาแค่นั้นครอบครัวเราก็มีความสุขแล้ว
อย่าไปเครียดเพราะเราเป็นตัวแม่ LGBT ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับใช่
แนะนำตัวหน่อยชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อต้าครับผม
หน้าตาน่ารักแบบสุดๆเลยพี่ตอนนี้พี่ติดอ่างแล้วไปไม่ถูกแล้วน้องต้าขาวันนี้พี่ที่จะมาถามเรามีการ
ได้ ครับ
come out แบบกับที่บ้านยังไงบ้างคะ
เข้ามากับที่บ้านตอนอายุประมาณป .3 ป .3 คือเริ่มออกแล้วใช่
เด็กมากอันนี้ก็เป็นเด็กที่สุดจากการสัมภาษณ์มาทั้งหมดนะจากซอย4แล้วมาซอย2ตอนนั้นเราเด็กมีความเครียดอะไรไหมกับการแบบ
ใช่
come out
ตอนนั้นเป็นเด็กยังไม่ได้คิดอะไรแต่แค่รู้สึกว่าแบบเราอยากใส่กระโปรงตั้งแต่ตอนเด็กอยู่แล้ว
โอ้ เราแลกกันเลยไหม
<laughs> แลกเปลี่ยนเลย
นั้นป.3 เรายังไม่รู้จักความเครียดใช่ไหมแล้วที่บ้านเราอ่ะเริ่มรับได้ตอนไหนคะ
ใช่ใช่ครับ จริงๆอ่ะที่บ้านอ่ะคุณแม่เปิดใจแต่ทางพ่อครับเขาไม่ได้เปิดใจ
ทุกครอบครัวเลยก็ว่าได้คุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่แล้วตอนเด็กเรามีการโดนอะไรอย่างงี้มั้ย
ใช่ครับ มีครับ
ยังไงลองเล่าหน่อย
ก็คือจริงๆอ่ะคุณพ่อก็จะแบบไม่ได้ค่อยเห็นด้วยกับการที่เราเป็นแบบนี้เวลาแบบมีกีฬาสีหรืออะไรต่างๆเขาก็จะแบบไม่ไปรับไม่ไปส่งเราเวลาแบบเราเข้าไปโรงเรียนแล้วแบบเรามีการแบบแต่งหน้าทาปากแต่คุณแม่สนับสนุนไง
อ่ะ ให้ถ่ายตอนนั้นกีฬาสีต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์แน่นอน 100% นะฮะทีนี้จากการโดนตีตอนนั้นเรามีการเจ็บมีอะไรไหม
เออ ถูกต้องใช่ <laughs> เจ็บไหมก็เจ็บนะพี่ไม้มะยมอ่ะ
แล้วเราโกรธคุณพ่อไหม
ใช่
ตอนนั้นโกรธคุณพ่อไหม
โกรธ
ตอนนั้นสุขภาพจิตของเราเป็นยังไงคะเราคิดว่า
ก็ร้องไห้แล้วก็แบบไม่คุยกับพ่อแบบเป็นอาทิตย์จำได้
เรารู้สึกเราเหมือนโกรธพ่อไปเลย
ใช่ครับ เวลาเราเจอญาติๆกับทางพ่อเขาจะมาว่าอ้าวโตขึ้นอยากเป็นอะไรก็อยากเป็นนางโชว์อะไรอย่างนี้พอโตขึ้นเราก็แบบมีการเปลี่ยนแปลงมุมทัศนคติของเราไป
ตอนนั้นเราเสียใจไหมคะสำหรับที่แบบเราคิดว่าพ่อเรารับเราไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจครับเสียใจ
เสียใจไหม ในความเป็นเด็กตอนนั้นเราอยากบอกอะไรกับพ่อเราไหม
ถ้าสมมติว่าพ่อได้มีโอกาสดูก็อยากจะบอกพ่อบอกว่าสังคมเปิดรับไปพ่อแล้วก็คนในครอบครัวของเรายอมรับตัวเราสักทีไม่ใช่บอกว่าเจอเราก็มาพูด บอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสริมนมจับนมเราอะไรเงี้ยเราแต่งตัวแบบคล้ายๆแบบยูนิเซ็กซ์ก็มาหาว่าเราเป็นแบบแต่งตัวไปทางผู้หญิงมากเกินไป ใช่
ความรู้สึกสุขภาพจิตเราเป็นยังไงอ่ะพี่ตา
สุขภาพจิตแย่ครับใช่ใช่
แย่ไหม แย่เนาะ
แย่มากๆคือแย่ไปทางที่แบบว่าเราไม่อยากเจอใครเลยที่เป็นญาติทางฝั่งพ่อ
โหอยากจะกอดสักสองครั้งนะทุกคนค่ะ
ก็
ในฐานะที่พี่ต้าเป็น LGBTQ ด้วยกันนะคะแล้วก็มีอะไรจะฝากบอกน้องๆไหมคะที่ยังไม่ได้การยอมรับจากที่บ้าน
อยากจะให้น้องๆนะครับลองคุยกับทางครอบครัวดูเนาะอาจจะลองเปิดใจถ้าเราสนิทกับพ่อมากหรือว่าสนิทกับคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าสนิททั้งคู่นะครับก็อยากให้แบบลองพูดกับเขาก่อนเนาะถ้าสมมติว่าพ่อแม่ของน้องๆเนี่ยรับได้นะครับสิ่งที่เราทำในอนาคตต่อๆไปเนี่ยมันจะมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่มีการยอมรับเกิดขึ้นนะครับเราค่อยๆหาทางที่จะแบบเข้าถึงพวกเขาให้พวกเขาเข้าใจเรามากที่สุด
ฟังมากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ดิฉันได้อะไรจากพี่เขาเยอะมากและมีวิธีการจัดการกับสุขภาพจิตของตัวเองน้องๆหัวโปกท่านไหนที่ยังไม่ได้การยอมรับจากทางบ้านนะลูกเอาวิธีนี้ไปใช้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ต้าค่ะ
ครับ
จับอะไร
อ๋อจับมือ
จับมืออีดอก ถ่ายเลยเดียวนิดเดียวนั่งเลยอ่ะนั่งเลย
ไป อุ้ยนั่งได้เลยค่ะแม่
ไม่ได้
อ๋อโอเคเพราะตายเก้าอี้หาไม่เจอค่ะเมื่อกี้ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคนค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อโมครับ
พี่โม พี่โมอายุเท่าไหร่คะ
อายุ25
เรารู้ตัวว่าเป็น LGBTQ ตอนอายุเท่าไหร่คะ
18
18 7 ปีประมาณนี้เราเพิ่งรู้ตัวว่าเป็น LGBT ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างในการเป็น LGBT ของเรา
รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดี
น่าต้องปลดปล่อยมันนางเสือดาวของเรานะคะแสดงว่าต้องแลกกันหรือเปล่าวันนี้ยากไหมคะกว่าจะ come out กลับที่บ้านได้
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยถือเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะทำไมถึงไม่ยากคะที่บ้านเรา
ก็เขาไม่ได้ว่าอะไรครับเฉย
เราก็เปิดไปเลย มี พอเมียเข้าบ้านเลยเหรอคะ
ๆยังไม่ได้
ยัง งั้นไปเลยค่ะอยากนะอยากพี่โมเป็นคนที่พ่อแม่แบบรับได้ ไม่อะไรเลยเราเป็นเนี้ยเรามีความสุขก็มีความสุข แถวบ้านก็เยอะเหมือนกันว้าวมีเรื่องจะมาอยากจะเมาแถวบ้านมีเยอะประมาณไหนได้คะ
ทั้งหมู่บ้าน
ใครเนี่ย เราต้องไปตามล่าแล้วค่ะหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านอะไรที่มี LGBT แบบทั้งหมู่บ้านเลยหมู่บ้านอะไรคะ
แถวบึงกาฬ
บึงกาฬจังหวัดที่77เจอเลยไปด้วยกันนะคะ
ครับ
พาไปได้ไหม
ไปได้อยู่
อ๋อพี่โมขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่ไม่ได้โชคดีอย่างพี่โมบ้างคะทำไงดีคะ
กรี๊ดเลยครับกรี๊ด
กรีดออกมาค่ะ
พี่บอกกรี๊ดค่ะกรี๊ดตั้งแต่พี่เราก็กรี๊ดเลยนะคะ น้องๆค่ะถ้าไม่รับไม่ได้ให้กรี๊ดออกมานะคะไม่ได้รับได้นะคะพี่โมค่ะต้องขอบคุณพี่โมมากวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขณะนี้เดี๋ยวก็รอพี่ๆเดินมานะแล้วก็สัมภาษณ์กันไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวรอติดตามกันทุกคนค่ะอย่าเพิ่งหนีจากน้องจี้ไปไหนฉันดูอยู่นะพวกเธอห้ามหายไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอคนต่อไปค่ะ อยากจะบอกว่าเราโชคดีค่ะเราเจอพี่ท่านหนึ่งที่เป็น L ต่างชาติค่ะ
สวัสดีครับ I'm from Vietnam ผมมาจากประเทศเวียดนามครับ
เวียดนามนะคะในฐานะที่เราเป็น LGBTQ คนหนึ่งเรา come out กับที่บ้านยังไงบ้างคะพี่กาดขาเล่าให้ประชาชีฟังหน่อย
ได้เลยครับ
ได้เลยแบบไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลย
สำหรับสังคมเวียดนามแตกต่างกับสังคมไทยไหมคะ
มันก็คล้ายๆกันแต่ พ่อกับแม่ของผมยอมรับผมเป็นเกย์มันไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อก็คืออธิบายง่ายๆเลยนะคะว่าจริงๆครอบครัวไทยกับครอบครัวเวียดนามเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยเหมือนกันแต่ว่าโชคดีที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าน่ารักใจดีที่ยอมรับพี่เขาได้ support พี่เขาได้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เรายืนมาชั่วโมงกว่าแล้วนะคะยังไม่มีใครมาหาเราเลยวันนี้สีลมใส่สองคนน้อยจริงๆค่ะเราไม่มีพี่น้องชาว LGBTQ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ทีมงานเราดีกว่า
อยากเลิกงานไว
พอดีว่าทีมงานดิฉันต้องรีบเข้าไปข้างในค่ะทุกคนค่ะนี่โป๊หรือเปล่า
ไม่โป๊
อันนี้ฉันจะฝากอย่างเดียว
คือครอบครัวซันน่าจะบอกเลยว่าหัวโบราณมากๆเหตุการณ์เนี่ยมันก็คือ ต้องแอบที่บ้านอย่างเช่นเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ต้องบอกเขาว่าเป็นดรัมเมเยอร์
เราเรียกกันเป็นชายอย่างนี้นะแต่จริงคือผมยาว
ใช่คือต้องหลอกเขาทุกอย่าง ชุดแต่งหญิงวิกนมปลอมซื้อของพวกนี้เราเก็บไว้ที่ไหนรู้ปะอุ้ยถ้าบอกแต่แม่ก็รู้แม่โป๊หมดตอนนี้ยังเก็บอยู่
ตอนนี้ที่บ้านยังไม่รู้นะคะเป็นกระเทยยาวไปออกนะทีมงาน
แต่ตอนนี้แม่เริ่มแบบคือเหมือนเขาก็เรื่อยๆอ่ะเขารู้เรื่อยๆระแคะระคายมาเรื่อยๆก็ดูดิไม่รู้ยังไงไหว
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ เราก็แสดงออกเรื่อยๆให้เขาแบบว่าตังหงิดเรื่อยๆจนเขาแบบตระหนักว่าฉันจะเป็นกระเทยนะ แต่แม่ก็ยังมีหวังว่ามีหลานให้เขา
ทำไมคะคุณแม่
บ้าได้เลย
สุขภาพจิตแม่เป็นยังไงคะ เล่าเลยแม่นะตอนนั้น
ด้วย เป็นแบบเนี้ยฉันก็เลยหล่อหลอมให้ฉันเป็นคนอย่างเงี้ยฉันออกมาข้างนอกแบบว้าว
อารมณ์
ที่
อารมณ์เลย
แต่เวลาอยู่ในบ้านฉันเป็นคนละคนเลยนะจนณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นคนละคนบางทีแบบเครียดอ่ะมันมีครั้งหนึ่งที่แบบเขาจะจับเราได้แล้วเพราะว่าเราเคยออกทีวีไปเต้นแต่งหญิง
น้ำตาฉันจะไหล
มันมีคำหนึ่งที่รู้สึกว่าปลดล็อกแม่ก็บอกว่าทำประกันชีวิตไว้ทำนั่นทำนี่ไว้ก็แบบเหมือนพูดไกลๆเขารู้แล้วแล้วก็พ่อก็เคยเรียกนี่ว่าลูกสาวเรียกพี่ที่เป็นทอมมาว่าลูกชาย
แต่ขณะที่พี่เสกเล่าเลยพิธีกรจะร้องไห้นะคะเพราะจริงเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้แม่ก็เรียกว่าลูกสาวเหมือนกัน
มันดีเนาะ feel ที่แบบว่าเขาพูดมาว่าเราคือลูกสาว
แต่เรา มันปลดล็อกนะคะ
มันปลดล็อกเรารู้สึกว่าโอเคมันจบละ
จริง น้องบีรู้ตัวน้องจีเป็นผมยาวตอนไหนลูกอายุเท่าไหร่
เด็กเลย
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนี่เราเล่นผ้าม่านเราพี่ผ้าขนหนูทำผมไหมลูก
ต่อหุ่นยนต์
แปลกใหม่แปลกใหม่ในฐานะที่เป็นกระเทยคนหนึ่งเนาะมีปัญหาหรือมีอะไรแบบติดขัดไหมในการใช้ชีวิตในโรงเรียนเราเนี่ยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็จะโดนบูลลี่จากอาจารย์ต่างๆนี่แหละว่าแบบทำไมแต่งตัวแบบนี้ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องไว้ผมอะไรอย่างเงี้ย
เราเสียใจไหม
เสียใจไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะก็จะเสียใจเรื่องเดียวคือเรื่องตัดผมตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
กระเทยทุกคนตอนมัธยมต้องมีหน้าม้าถูกต้องไหม100%ทุกคนค่ะ
ต้องหน้าม้า
ที่ยาวเราคือตรงนี้เท่านั้นเลย
ใช่ใช่
แล้วเหตุการณ์นั้นทำให้สุขภาพจิตเราเสียไหมลูก
ไม่นะคะไม่เท่าไหร่เพราะว่าก็ยังแบบ เพื่อนๆยังโอเค
พี่ดูเป็นคนที่เลิศมากจากสัมภาษณ์มานี่เธอเลิศสุดแล้วคนอื่นเขาจะมีผลกระทบทางใจบ้างเอ่ยใดแต่เธอเป็นสาวแกร่งที่สุดเลยไม่มีเลย
ใช่
เหตุการณ์อะไรบ้างในชีวิตที่เธอพี่ทำให้เราแบบเสียใจที่สุดในชีวิตและทำให้แบบรู้สึกว่าสุขภาพจิตเราย่ำแย่
น่าจะเรื่องผู้ชายแหละ ก็เคยคุยกับผู้ชายคนนึงก็คบกับเขาแหละค่ะแต่ว่าแบบมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปเราก็ตีห่างจากเราคือเขาก็คิดเราก็ถามเขาว่าทำไมต้องตีห่างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหนูข้ามเส้นการเป็นพี่น้องมากเกินไปแต่จริงๆคือเราตกลงกันแล้วว่าเป็นแฟนกันเลยพอไปดูทีเขาไม่มีผู้หญิงคนอื่นแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังคุยเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม
แต่หนูว่าเลิศเกินจริงๆ
ไม่ได้กิน
เอาเลิศเกินเลยเราถามเรื่องครอบครัวแต่ว่าเดียวมันไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเลยไงสุขภาพจิตน้องดีมากเลยเอาสุขภาพจิตดีอย่างนี้พี่อยากให้ฝากน้องๆทางบ้านหน่อย
แต่จะบอกว่าอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางหรือที่อะไรที่มันแบบกระทบจิตใจมากๆอ่ะพยายามอย่าเอามาใส่ใจมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้เราแบบสุขภาพจิตดีขึ้นหรือคบเพื่อนที่นำพาแต่พลังบวกมาให้เราเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องบี และวันนี้แล้วทุกคนค่ะมันชัดเจนแล้วค่ะว่าเราเนี่ยได้เห็นแล้วว่าการ come out ของแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลยบางครอบครัวเนี่ยยอมรับได้บางครอบครัวซึ่งยอมรับไม่ได้มีที่มาและที่ไปแตกต่างกันซึ่งสอดคล้องกับผลสำรวจของ The Trevor Project องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรของอเมริกาเพื่อป้องกันการฆ่าตัวตายในเยาวชนเพศทางเลือกพบว่าในปี 2563 เยาวชน LGBTQ 42% คิดฆ่าตัวตาย 70% ระบุว่าสุขภาพจิตแย่ในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ 48% ต้องการคำปรึกษาและมีเพียง1ใน 3 เท่านั้นที่บอกว่าบ้านของพวกเขาเป็นมิตรกับ LGBTQ และจากการศึกษาพบว่าบ้านน่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดกลับกลายเป็นที่ที่ซึ่งกระทำความรุนแรงให้กับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศมากที่สุด
สวัสดีครับ ชื่อชาวพิชาเตโชนะครับ หรือว่าพี่ดินนั่นเองนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการนะครับ เป็นนักจิตวิทยาประจำอยู่ที่ BKK Pride Clinic แล้วก็เป็นนักจิตวิทยาพาร์ทไทม์อยู่ที่คลินิกเทคนิคการแพทย์สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสุขภาพจิตของ LGBT กับสุขภาพจิตของคนทั่วไปเนี่ยไม่ต่างกันเลย เพราะ LGBT ก็คือมนุษย์คนหนึ่งคือบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงสุขภาพจิตของ LGBT ก็คือสุขภาพจิตของมนุษย์หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้มาตรฐานในทางสุขภาพจิตของ LGBT ก็ใช้มาตรฐานในกับของบุคคลทั่วไปได้เลย อ๊ะแล้วสุขภาพจิตที่ดีคืออะไรเอ่ยนะครับสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยมันคือสภาวะทางจิตที่เป็นสุขนะครับมีความสุขรู้สึกดีกับต่อตัวเองนะครับต่อคนอื่นต่อสังคม แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับรวมไปถึงมีวุฒิภาวะทางสังคมจัดการวุฒิภาวะทางอารมณ์แล้วก็จัดการอารมณ์ตัวเองได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงเรื่องของการปรับตัวนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันหลีกเลี่ยงการปรับตัวไม่ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะอยู่ตัวคนเดียวในห้องตลอดชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้นทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเข้ากับผู้อื่นได้นะครับในสังคมที่มีสภาวะที่เป็นปกตินะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีความสุขนะครับการมองโลกนะครับในเรื่องของการปรับตัวเองในเรื่องของวุฒิภาวะต่างๆนะครับแล้วก็การปรับตัวในสังคม ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น LGBT หรือว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปก็ใช้มาตรฐานเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นค่ะ บ้านไหนที่มีลูกเป็น LGBTQ แต่ไม่ได้มีการยอมรับ จะส่งผลต่อคุณภาพ สังคม เศรษฐกิจ และสุขภาพของชาว LGBTQ ด้วย สุขภาพที่ว่าคือสุขภาพจิตของพวกเรานั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะ รายการเรามีคู่มือดีๆ มาฝากคุณผู้ชมสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีลูกเป็น LGBTQ แต่อยากเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น และมีสุขภาพจิตที่ดี ดาวน์โหลดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องจีจี้และรายการ LGBT Talk จะพาไป talk ที่ไหน จะพาไปดูที่ไหน ติดตามดูกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องจี้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย